ครับสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้เราอยู่ที่อะไรนะ
พระธาตุลำปางหลวงค่ะจังหวัดลำปาง
พระธาตุลำปางหลวงนะครับนะจังหวัดลำปางนะครับนะก็ตอนนี้ขึ้นไปข้างบนมาเรียบร้อยแล้ว
นมัสการเรียบร้อยค่ะ
นะครับ นะก็เราลงมาข้างล่างนะครับก็เจอบรรยากาศของรถม้านะครับนะก็
ฝนตกด้วย
ใช่วันนี้พวกเรานิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะฮะมากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเดี๋ยวอยากให้เห็นบรรยากาศของรถม้าจัง
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่บรรยากาศนะฮะมีรถม้าด้วย นะครับ
เออ ข้างหน้าก็มีค่ะ
เนาะทีนี้บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยมันฝนมันตกไปหน่อยเนาะ
ฝนตกค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเนี่ยอากาศน่าจะดีนะครับคนนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะ
นะ น่าจะสวยมากเลยแหละนะ
ใช่ นะครับ
ก็ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะคะ
อยากให้ดูบรรยากาศข้างหลังสักหน่อยนึงนะครับทางขึ้นพระธาตุหลวงลำปาง
พระธาตุลำปางหลวง
อ่าพระธาตุลำปางหลวง
<chuckles>
นะครับนะ
อืม
นี่ นี่เราก็กำลังจะเดินทางกลับ
มีม้าด้วย
อ่า
ตกม้าก่อน
นี่ มีม้า
มีตกม้า ม้านี่ ม้าตัวนี้
มีฟอยไหม มีฟอยไหม
มีฟอยล์ไหม
อ่า
อ๋อ
จะดูดม้าจะลนม้า
เออ
นี่ม้า
อืม
โอ้ยไม่กัดหรอก
มันยกขาไหมอะ
อ่า
มาทางไหน เราไปทางนี้ได้นี่คุณ
เออไปฝั่งนู้น
อืม
อ่า นะฮะม้าไหมทำไมเขาต้องปิดลูกตามัน
ไม่ให้มองด้านข้าง
ให้มองหน้าอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ โอ้ ดู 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 <chuckles>
ป่ะ ไปข้างหน้าต่อ ท่านประธานนะครับนะก็จะกลับแล้วไปข้ามฝั่งนู้น ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง อืมตลาดแล้วทางกลับแล้ว นะ ฝนตกปล่อยๆนะครับนะลำปางเช้านี้ขี้ม้านี่หว่าเนี่ย กลิ่น <laughs> ขี้ม้า ไปละเดี๋ยวไปหาอะไรกินซะหน่อย นี่เสียนท้อ
หือ
เสียนท้อละมุดอินเดียม่อนไข่ มีชื่อเรียกหลายชื่อ
อืม
ของกินเยอะแยะมากมายกล้วยปิ้งด้วย กินกล้วยปิ้งดีกว่าป่ะ มีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม
กล้วยปิ้งชุดละยี่สิบค่ะ
กล้วยปิ้งกล้วยปิ้งเอาหนึ่งชุด จ้า
วางแล้วกล้วยหนึ่งชุดก่อน
ไข่ปิ้งเอาเลย มีไข่ปิ้งด้วย โหเพลง
อันนี้อากาศมันดีค่ะ แล้วขนมปังมาปิ้ง
อันนี้ไส้อะไรคะ
อันนี้ไส้กล้วยกับไส้มัน เมื่อกี้มีเยอะขอไปเดี๋ยวมาปิ้งใหม่
ฝนตกคนไม่ค่อยมาใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะเพิ่งจะมา
คนเงียบ
ที่ไม่มีคน
อืม
แต่อ่อนไว้ก่อน
ข้าวเหนียวด้วย ข้าวแต่นยี่สิบบาทห้าห่อร้อยนะคะ
กินบนมา
เอ้า
ไปรอไอ้นั่นแต่ร้านแล้ว